และนี่ค่ะ
อ๋อนี่
ไอติมกะทิสดแบบโบราณนะคะไอ
โอ้ยท้องแตกเลย
โอ
ติมตักไอ้ติมน้ำนะคะ
โอ
สู้ตร 80 ปีแล้วนะคะ
เท่าไหร่อ่ะ
โอ
ทุก้อย่างทำเองแก้วละ20
ถ้วยเท่า คุณพ่อทานอะไรคะ
กำลังสาธิตรับประทาน เขาเรียกอะไรนะไอศกรีมโบรา
ไอศครีมโบราณโบราณ
ณโบราณไอศกรีมโบราณโบราณนายว่าอร่อยมาก รับประทานโดยคนโบราณ สวัสดีครับ สันสนออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม เรากำลังจะเดินข้ามสะพาน นะครับ เข้ามาอีกฟากหนึ่ง ฟากนี้รู้สึกคึกคักหนาแน่นนะ ฮะลองไปดูว่ามีอะไรปลาตะเพียนนะ ตะเพียนหางแดงเยอะมาก นะครับตะเพียนหางแดง แม่ออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือริมน้ำคลองบางเตย นะครับ
อ๋อป๊าป๊าอร่อย
อ๋อเหรอ
ตัวเบลอเลย
อ๋อโครงการคนละครึ่งด้วยนะ กุ้
นี่นี่ป๊าป๊านี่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 
งทอดเฟรนช์ฟราย อ้าวคุณแม่ทานสิ
กุ้ง อร่อยกรอบร้อนเลย
ร้อนร้อน
เอาคุณพ่อทาน
น่าสนใจ
ร้อนร้อน
เห็นไหมฮะน่าสนใจมากเลย
เนี่ย
นะโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ
อืม
นะฮะร้านนี้เปิดทุกวันไหมคะ
โอ
อ๋อครับคือวันที่มีตลาด
้
อ๋อเปิดเฉพาะนะฮะท่านที่สนใจก็แวะมาร่วมได้นะฮะร้านนี้ร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
กุ้งทอดเฟรนช์ฟรายชีสนะฮะ เดี๋ยวจะลองทาน กรอบดีเนี่ย
เป็นขนมเบื้อง
ขนมเบื้องแม่เล็ก
แยกเครื่อง
ค่ะขนมเบื้องแยกเครื่องค่ะชิมไหมดักเดี๋ยวหนูเอาให้
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหม ไม่เป็นไรชิมได้ค่ะ
แผ่นเล็กดี
อย่างนี้นะคะ
จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มอ้าวคุณแม่ทาน
อ๋อ
อันนี้แบบเป็นชุดแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ชุด ขายจำหน่ายชุดเท่าไหร่
ชุดละ60ค่ะ
ชุดละ60
มันจะมีแผ่นแป้งสำเร็จแล้วก็แค่ทาน้ำตาลกับใส่ไส้ทานได้เลยค่ะ
อ๋อ เป็นกิจกรรมทำที่บ้าน
มันอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะแช่ตู้เย็นไว้
อืม
ไม่เลวไม่เลวเบื้องแยกเครื่อง ชื่อเขา ขนมเบื้องแยกเครื่องนะครับเป็นของแม่เล็ก
อืม แม่ค้าฝากไว้ก่อนได้ปะคะ
น่าสนใจ
นะฝากไว้ก่อนไม่เป็นไร
นี่นะครับ
จ้าจ้า
ขนมเบื้อง
ชิมได้นะคะหน้า
อ๋อหน้า
น่า
เค็ม
เค็มอ๋อนี่นึงหน้าเค็ม
ไม่ชอบ
ใช่ค่ะลองชิมได้นะคะ
อยากได้หน้าหวาน แต่ว่าฝากไว้ก่อนได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ดีมากเลยไม่ต้องหิ้วไป คุณแม่จ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวสองเจ้านะ <laughs> เรียก
อ๋อมีเจ้าหนึ่ง
เจ้านู้น
20ค่ะมัน
โอ้ปลาส้ม เห็นไหมฮะปลาส้ม55 บาท นะครับ แล้วก็แหนมกระดูกอ่อน นี่แหนมกระดูกอ่อน นะครับปลาส้มกับแหนมกระดูกอ่อน
ถ้ามาเรียกด้วยนะเดี๋ยวลืม
ปลาร้าปลาจีน55นะครับ นี่ ดูภาชนะ ใส่น้ำเก๊กฮวยสูตรโบราณแก้วพลาสติกแก้วดินเผา เป็นแก้วใบจาก นะครับ หาดูยาก ก็ถ้าเป็นแก้ว ใบจาก นะอังคณา อังสนานะครับนี่ของเล่นเก่าๆโอ้
พ่อ
นี่ก็ นี่ เข้ามา แล้ว ครับแล้วจำหน่ายไงฮะ ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ25ถ้ารวมข้าวเหนียวด้านบนแต่ถ้าไม่รวมข้าวเหนียวแค่20 บาท
อ๋อครับเป็นข้าวหมากแท้ๆ อย่างนี้นี่
ถ้าอย่างนี้40
อ๋ออย่างนี้ 40
ถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยจะ25แต่
อ๋อครับ นะครับอันนี้ข้าวหมากนะครับ
ไข่เค็มก็ทำเองนะคะเปียก็ทำเองแต่ว่าจะหมดแล้ว
ให้เค็ม โอ้เนี่ยฮะ
อืม อืม
ครับ เนี่ยดูเห็นแล้วน่าทานหมดเลย นะฮะนี่อีกนี่เขาเรียกอะไรนะโกอ่อนเหรอไม่ใช่ใช่ไหม หรืออะไรคอเป็ดเหรอ โอ้ นี่ครับขอบคุณมากครับ โอ้น้ำผึ้ง 100% ขวดละ150นะครับ
เขาได้กี่วันนะคะ
นะฮะอันนี้ก็ นะฮะ
อืม
นะฮะลูกชิ้น
อ๋อไหมคะมาแล้ว
อ่ะ
ขนมร้านไหนอร่อย
ขนมร้านไหนจะบอกว่าทุกร้านเลยก็จะเชื่อไหม
เหรอ โอ้จะซื้อ
อยากได้แบบไหน
กินพุงแตกอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ถ้าเอแคร์ก็หมดไปแล้วต้องมาแต่
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
เช้า
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะร้านเอแคร์เนี่ย
เห
อ๋
ค่ะปกติเราก็จะ
รอ
อ
เอามาขายด้วยตอนบ่ายแต่ว่าหมดเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
signature ของที่นี่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มีข้าวหลามในกะลามะพร้าวนะคะ
อ๋ออ๋อเหรอ
เป็นของที่นี่
อ๋อ
โอ้ดี
แล้วก็ขนมของร้านเรา และนี่ค่ะ
อ๋อนี่
ไอติมกะทิสดแบบโบราณนะคะไอ
อ๋อ โอ้ท้องแตกเลย
โอ
ติมตักไอ้ติมน้ำนะคะ
โอ
สูต้ร80 ปีแล้วนะคะ
เท่าไหร่อ่ะ
โอ
ทุก้อย่างทำเองแก้วละ20 ค่ะ
ถ้วยเท่า เอามาแก้วหนึ่งลองชิม
โอ้ดีไอศครีมกะทิสดสูตรโบราณโบราณ
ถั่วก็คั่วเองนะคะ เคยเห็นไหมคะกระบวยตักแบบนี้
นะครับ
พุงแตกแล้วเนี่ย
นี่ตักแบบนี้
เครื่องแน่นๆนะคะ
ใช้ป้ายเลยใช้กระบวยแบบนี้เลย นี่นะฮะ
ไม่เอาถั่วค่ะ
อ๋อ
แม่
พอแล้ว
ไม่ถั่วนะคะ
ให้ถั่ว
แต่ถั่วเราก็คั่วเองนะคะสดใหม่ทุกวัน
ครับ
ไอติมใช้หลอดด้วย
มีหลอดด้วยสุด
อ่า
เป็นไอติมน้ำค่ะ
ยอด คุณแม่
ไอติม
ขอบพระคุณนะคะ
ไอติมกะทิสูตรโบราณโบราณค่ะตามชื่อนี้เลยสูตรโบราณโบราณ
มาเจอที่นี่ได้เสาร์อาทิตย์ค่ะข้ามคลองของเอก
สุดยอด ยอดไอศครีม
แล้วก็มีขนมเบื้องแม่เล็กนะคะ
แม่เล็ก
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นคุณครูจะสอนคหกรรมเลยครูปุ๊จะทำ
อืม
โอ้
อาหารไทยขนมไทย
ขนมไทยด้านใน
อืม นะอันนี้
อันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริง
โบราณจริง โบราณจริงๆพ่อ
อือฮึ
ตอนเด็กๆก็กินอย่างเงี้ย
อุ้ยเนี่ยมันนึกถึงภาพตอนสมัยเด็กๆแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
ทานไปนึกถึงไป
ก็ที่อยากจะแนะนำก็คือข้าวหลามในกะลามะพร้าว อันนี้คือคน
อ๋อ
คิดค้นเลยของที่นี่เลยเข้าไปเลี้ยวซ้ายในซอย
อืม
อ๋อครับ
อืม โอชิมก่อนใช้ได้ใช้ได้โอเค
หยิบไปก็ได้นะคะช้อน
เดี๋ยว
อ่ะ
ขอชิมหน่อย
โอ้ใช้ได้เหมือนสมัยตอนเด็กๆเลย
จริงๆอันนี้ไม่ทิ้งสูตรเดิม 80 ปี
อื
นี่
แล้ว
ม
ชิมนะครับ
อร่อยอร่อย อืม อร่อยมะเหมือนนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดินหมดแน่
สุดยอด
ไอแคร์หมดแล้วค่ะ
โอ้แก่หมดแล้วขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าครับ ครับ
โอ้ยคิดถึงแย่เลย
อืม
โอ้โหนี่ หมาก หอมใช่ไหม
ข้างหน้ามาซื้อตลอดนะ
เยาวราช ฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะลืมละ อย่างนี้เราเรียกอะไรนะลืมละ
น้ำเต้าปูปลาค่ะ
โอ้ข้างในมีอะไรไหมไม่มี
มีไข่จิ้งจกค่ะ
อ๋ออ๋อเป็นทอฟฟี่
ไม่ใช่ค่ะเป็นไข่จิ้งจกน้ำเกลือน้ำตาลเคลือบถั่ว
อ๋อน้ำตาลเคลือบถั่วอ๋อเป็นไข่จิ้งจกโบราณนะโบราณโบราณโบราณมาก นะครับไอ้นี่ก็โบราณเลยนะ
อันนั้นก็โบราณค่ะ
ครับนี่ไม่ค่อยได้เห็นเลย
มะนาว อันนี้ก็โบราณ
อันนี้คล้ายๆไข่จิ้งจกใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกไข่ไดโนเสาร์
โอ้ไข่ไดโนเสาร์
ข้างในข้างนอกเป็นนมข้างในมันจะออกเปรี้ยว
โอ้ข้างในเป็นนม
ๆข้างนอกเป็นนมแต่ข้างในพอกินไปถึงข้างในแล้วมันจะออกเปรี้ยว
โอ้ โอ้มีรสเปรี้ยวอีก โทษท่าไอ้นี้ยังเรียกอะไรเนาะ
ๆอันนี้บวยเซียงจาค่ะ
อ๋อบวย
บวยแผ่น
ครับ
อันนี้พวกนี้เป็นโบราณ
แล้วอันนี้จำหน่ายไงอ่ะ
อ๋อร้านนี้
อันนี้หมักฝรั่งตามแนวเป็นบุหรี่
โอ้ครับ
เป็นโมเนียม
ครับ
แล้วก็อันนี้ขนมตุ๊บตับ
ขนมตุ๊บตับนะครับครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากัค่ะ
บ คุณแม่ยืนอยู่นี่ นี่
พ่อ นี่ก่อน
จ้ะ ทองม้วนสดทองม้วนสด อ๋อ ชุดละเท่าไหร่นี่อ๋อ25 บาทเป็นทองม้วน สดนั่นกำลังทำแล้วร้อนเลยนะครับ ฮะ ครับเดี๋ยวคุณแม่บอกให้มาดูอะไรทางนี้ แม่ดูอะไร
นะคะ
ข้าวโพดคั่วเหรอหรืออะไร อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อเนี่ยเหรอเหรออ๋อมา ข้าวหลามมะพร้าวอ่อน ข้าวหลามมะพร้าวอ่อนของ ป้าวัน ป้าวันข้าวหลามมะพร้าวอ่อนป้าวัน แล้ว แต่ว่าร้านลุงเป็ดใช่ไหม หรือไง
ค่ะชื่อน้องชายค่ะ
อ๋อลุงเป็ดข้าวหลามในมะพร้าวอ่อน แล้วจำหน่ายไงครับ ชุดละเท่าไหร่ครับ
ลูกละ35 3 ลูก 100 ค่ะ
อ๋อนี่ราคาเขาอยู่นี่แหมไม่เห็น เป็นข้าวหลาม โอ้น่าสนใจ ข้าวหลาม
ข้าวหลามมะพร้าวอ่อนจ้า
ภาษาข้าวหลามอ่อนนะครับ
ผสมน้ำมะพร้าวอ่อนทุกลูกนะคะ
นะฮะ อันนี้
น้ำมะพร้าว3 ถุง 20 ไม่ผสมน้ำตาลจ้า
อ๋ออันนี้ก็มะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ ข้าวโพดคั่วเนาะ อ๋อแล้วใส่ น้ำมันเนยอยู่ข้างในแล้วพร้อมเลย ครับ ความร้อนประมาณไหนถึงจะ ต้อง แล้วแต่ นี่กำลัง คั่วเลย นะครับ ความร้อนเดี๋ยวพอได้ระดับแล้วเขาก็จะบานออกมาใช่ไหมฮะ อ๋อเขาก็จะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อ๋อให้เขาได้ระดับก่อน อันนี้เราคลุกเนย
คลุกรวมกันแล้ว
มีเกลือมีเนย ใช่ไหมฮะ
เนยน้ำตาล
เกลือเกลือน้ำตาลนะครับอันนี้คือ
ก็ออกมาเป็นเลยอย่างนี้เลย
เป็นข้าวโพดคั่วนะครับนี่เห็นไหมฮะคั่วเนย
พ่อ
ข้าวโพดคั่ว อ๋อน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ทำเองป่ะคะ
เนี่ยฮะลองดมกลิ่นดูครับ
นี่ ยาปรับผ้านุ่ม
อืม
แล้วแพ็คไอ้เท่าไหร่แกลลอนเท่าไหร่อะ จำหน่ายไง
โรงงานเดียวกับเรานี่ก็แล้วละ250 บาท
ก็แกลลอนนึงเหรอ
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะนี่เหมือนกับไอ้นั่นเลยกลิ่นของ
559 ลิตร
หอมดีใช่ไหมคุณแม่
รับไหมครับ
แม่สนใจไหม
กลิ่นเหมือนกับอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ราดหน้ายอดผัก
กลิ่นหอมนะ
น่องไก่ตุ๋น
250เลยเหรอ
จำหน่าย
อืม
นะครับ
ยัง
โอเคขอบคุณมากครับ
มาหอมหอม
นะฮะ ดูกระเพาะปลา เราไปดูมีศาลเจ้าจริงไหมไปดูหน่อย นะฮะ นี่ก็ เป็นส่วนของตลาดอยู่เหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็เดินมาใกล้จะมาริมน้ำแล้ว
ไม่เคยค่ะ
นะฮะ
ไกลถึงวันเนี้ย
มีเรือรับจ้างด้วย โอ้นี่ลม
กระป๋องอะไร 20เหรอ
20 บาทจ้ะ
โอ้ตรงนี้ลมเย็นดีนี่
ลมเย็น
ลมเย็นดี
มีปลาป่ะคะ
มีเยอะ
ศาลเจ้าอยู่ด้านหลังนู้น
อืม
ใช่ใช่
ไปไกลไหมครับ
ศาลเจ้าต้องเดินไปด้านหลัง
ไปไกลไหมฮะ
ไม่ไกล
ไม่ไกล
แล้วถ้าอยู่ที่โป๊ะนี่มองเห็นเลย
ก็มองเห็นแล้วโอ้ลองไปดูมุมหน่อย
อ่ะไม่ไหวแล้ว อร่อยอร่อย เดี๋ยวไปให้อาหารปลาหน่อย
<coughs> ดูมุมสวย แม่ไปให้อาหารปลาใช่ไหม
จ้ะ
โอเค แม่สนใจแบบไหน
เนี่ย
อ๋อเม็ดๆใช่ไหม
ก็มี
นั่นแหละปลากินพืช
อ๋อจำหน่าย ปลากินพืชด้วยส่วนใหญ่เป็นปลาตะเพียนหรือปลาอะไรฮะหรือหลากหลาย
นี่นะคะ
มีหลากหลายอ่ะ
นี่นะคะตัง
มีหลากหลาย โอเค
ปลาหางแดงเยอะ
อ๋อตะเพียนหางแดง
จ้ะ
อ๋อครับ เราไปดูกัน คุณแม่ไปดูแล้วเตรียมอุปกรณ์ นะฮะให้อาหารปลา แม่ให้อาหารปลาว้าว
โอ
ตะเพียนหางแดงตะเพียนหางแดง
้เยอะ
ว้าวว้าว ว้าวเยอะมากเยอะมาก นะครับ
โอ้คนให้เข้าบ้านอยู่ตรงนี้สบายเลยเนาะ
อือฮึ นะฮะเราเห็นบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยา ฮะขณะนี้คุณไว้ขณะนี้คุณแม่กำลังให้อาหารปลา
ว้าย
นะครับเห็นไหมฮะ คุณแม่อยู่ตรงเนี้ย
ว้าย
ตรงนี้ก็
เต็มเลย
จะ แดดร้อนนิดหนึ่งแต่ถ้าตรงนู้นก็จะร่มนิดหนึ่ง แต่ก็โอเค นะครับ นะกำลังให้อาหารปลา
เจ้าอย่างนี้ก็ป้องกันตลิ่งพังได้นะพ่อนะ
เดี๋ยวขอ ใช่ใช่เขาก็ทำเป็นสันเขื่อนเอาไว้ให้ ป้องกันนู่นบ้านไหนไหมบ้านริมน้ำสวยสวยมีเรือนู่นก็มีวัดอันนู้นมีคล้ายๆหออะไรนะแม่เห็นไหม
ไหนอะ
นู่นไกลๆนู่นน่ะเห็นไหม เป็นหอเป็น3 ชั้น 4 ชั้นแบบสูงสุดอ่ะนะ ไม่รู้อะไร นะครับโอ้นี่ก็น่าจะเป็นโรงงาน โอ้ตอนนี้ก็เห็นมุมของศาลเจ้าไหม โอ้เห็นไหม โอ้โอ้
ศาลเจ้า
นะฮะ โอ้ มันมีวัดด้วยนี่ นะครับ นู่นน่ะเห็นไหมฮะ นี่บรรยากาศ สัตว์น้ำแพร่พันธุ์ห้ามจับนะครับว้าวแม่เห็นปลาเสือไหม
เห็นลายๆนะ
เห็นปลาเสือ ว้าว ดูดูดู ดู ปลาเสือ นะครับ
อู้เยอะจริงๆ
โอ้ด้านนี้อีก โอ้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  นะแต่ปลาเสือเขาไม่กินนะอาหารแบบนี้นะเขาชอบกินแมง
อืม
ตับตับ นะครับ นู่นศาลเจ้าใช่ไหม
อ่ะแล้วรองเท้าใครอ่ะ
อ๋อก็คงแถวนี้ละมั้ง
ฮะ คุณพ่อทานอะไรคะ
กำลังสาธิตรับประทาน เขาเรียกอะไรนะไอศกรีมโบรา
ไอศครีมโบราณโบราณ
ณโบราณไอศกรีมโบราณโบราณนายว่าอร่อยมาก
อร่อยนะ อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
ใช้ได้นะ
ใช้ได้เลย
เหมือนโบราณจริงๆมันไม่แข็งไปอะแล้วมันก็ไม่เหลวอะนะ แล้วมันผสมหลายๆเครื่องอะเครื่องเยอะ
โบราณโบราณของโบราณ
โบราณ
รับประทานโดยคนโบราณ
<laughs> วัยเราอะทานได้อย่างเงี้ย
ก็
เออเออ
โบราณ คนโบราณ ก็ต้องรับประทานของโบราณ
เออ
<laughs>
โอ้แต่อาหารที่นี่ก็อร่อยทุกอย่างเลยนะ
อร่อยฮะอร่อย ด้านหลังนู้นก็มีวัดอยู่ แต่เป็นวัดบางเตยหรือเปล่าเนาะ หรือวัดอะไรนู้นก็มี ด้านนู้นก็มีวัดคุณแม่ ลองฉายดูนะ วัดไกลๆนู้นเห็นเจดีย์นะ ด้านนี้ก็จะมีวัดอยู่
อืม
นะเห็นเมรุเห็นศาลเห็นรูปโบสถ์ศาลาอะไรประมาณนั้นแต่
อืมอืม อืม
เขาบอกว่าเห็นศาลเจ้า ศาลเจ้าต้องเดินไปข้างหลังนู้นนะมั้ง
นี่ไงที่มีไอ้นี่ป่ะ ที่มีลูกโป่งแดงๆอ่ะ
น่าจะอยู่แถวๆนี้แต่อาจจะยังมองไม่ชัด นู่นน่ะเห็นไหม คุณแม่ มันคล้ายๆเป็นหออ่ะ
อืม
ก็สร้างไว้สูงเด่นมากเลยนะ
อ่าอ่า
ไม่รู้ว่าเพื่อประโยชน์อะไรสังเกตอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
นะหอนู้นน่ะ
จ้ะ
ไม่แน่ใจทางเนี้ยจะเป็นวัดโบสถ์หรือเปล่าหรือทางไหน
อืมโอ้โห
เขาบอกมีวัดหลายวัดอยู่น่าสนใจ
สวย
นะครับ
อืม
ไอติมเขาอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
หมดแล้วนะ
วันสองวันไปหาหมอนี่คงรู้อ่ะ
<laughs>
<laughs> คนอร่อยอ่ะ
ทานเยอะ เที่ยวเยอะ
ไม่รู้เป็นไงนะ
อืม
วันเสาร์เนี่ย
เสาร์หน้าเสาร์หน้า
เสาไหนนะที่จะถึงนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เสาที่จะถึงเนี่ย
หนึ่งสัปดาห์อีกหนึ่งสัปดาห์
เดี๋ยว ผลคงรู้ ว่า <coughs> ต้องพัฒนาปรับปรุงอะไรรู้เปล่า มีเรือมาแล้วเรือ
เรือหางยาว เรือหางยาวเห็นไหมคะ น่ากลัวนะ <laughs> ก็เก่งนะ โอ้สวย ตรงนี้สวยสวย โอ้ดอกกล้วยไม้นะคะ อืมสวย
เมื่อคืนนี้ใครไม่รู้พวกเรือมันลืมมั้ง พวกเรือที่มันจอด
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เคยมาไหม
ไม่
ไม่
ได้
เคยค่ะ
เคย
เหรออยู่ไกลไหมล่ะ
ไม่ ดอนเมือง <laughs> ค่ะ
อ๋อดอนเมือง ดอนเมืองไม่ไกล
ค่ะไม่ไกลค่ะมีที่เที่ยวแถวนี้เยอะเลย
ใช่ ช่วงนี้อากาศมันดี
เพิ่ง
ครับ
ค่ะใช่
บริเวณนี้ก็เป็นศาล พ่อเจ้าแม่ปากคลองบางเตย นะครับ ลมพัดเอื่อยๆนะฮะ เป็นอันนี้เป็น สะพานไม้
คุณพ่อเดินระวัง
นะครับ สะพานไม้โอ้นุ่นศาล เดินเลาะริมนี้ นะฮะ มีศาลอยู่ด้านหน้า นะครับสะพานไม้เขาอาจจะ ผุเก่าไป บ้างตามอายุ นะฮะศาล เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากคลองบางเตย ก็เป็นศาลเล็กๆนะครับ คุณแม่ เรือนไม้นี่เก่ามากเลยนะ
อืม
เห็นไหมฮะอายุเข้าคงหลายอยู่ ไม่แน่ใจว่ายังมีผู้อาศัยอยู่ไหม เพราะว่าค่อนข้างจะชำรุดแล้วล่ะเพราะว่าเรือนนี้ อยู่ ลงมาในน้ำ นะครับ ส่วนเรือนนี้นี่พัฒนาปรับปรุงแล้ว ชื่อเรือนคุณยาย นะฮะทำดีมากเลย เข้าใจว่าน่าจะมีผู้อาศัยอยู่ นะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจแล้ว นะเก่ามาก สวนดอกไม้ท่องเที่ยววิถีชุมชนอารมณ์คนสายน้ำ ตลาดอิงน้ำสามโคก นะครับ นี้ก็อีกเส้นทางหนึ่ง นะฮะ เป็นเส้นทางเข้าอีกด้านหนึ่ง เพราะว่าด้านหน้านี้ก็จะเป็น บางเตยวัดบางเตยกลาง ตรงนี้ไปทางนี้
ค่ะ
อันนี้ก็หมูแปลงร่าง
อืม
หมูแปลงร่าง ชื่อเท่ครับ หมูแปลงร่างเขาแปลงเป็นอะไรบ้างเนี่ย โอ้
ฟักก็ 10 บาทป่ะคะ
ครับ อ๋อ
ลูก 10 บาทป่ะฟัก
แป้ง เป็นหลายอย่าง
10 บาทอ่ะได้ได้ได้
ถุงละ 50 โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องเอาลูกใหญ่เอาลูกเล็ก
หวานมะนาวโห
อ่า
โอ้นี่น้ำ มะม่วง หาวมะนาว
อื
โห
ม
นะครับนี่ก็ข
อืม
นมไทยครูเป้า อ๋อ
กะหรี่ปั๊บค่ะ
โอ้เป็นกะหรี่ปั๊บ อันนี้สอนทำด้วยเลยใช่ไหมโอื้ของคุณครูเป้า
อ ม
รถอุบิเหตุนิดหน่อยเลยถึงเที่ยง
นะครับขนมไทย
อืม
นะกะหรี่ปั๊บแล้วเขียวๆนั่นคือ
ค่ะ หยกมณีค่ะ
หยกมณีโอ
หมดแล้วค่ะปกติเต็มโต๊ะนี้ค่ะ
้ เหรอเหลือเท่านี้แล้ว
ค่ะ
โอ้นี่ชุดเท่าไหร่อ่ะหยกมณีอ่ะ
20 บาทค่ะ
อ๋อไหนขอทานสักชุด นะฮะหยกมณี อ๋อ ไม่เคยได้เห็นนะ หยกมณีทำจากอะไรอ่ะ
ทำจากสาคูค่ะ
อ๋อแป้งสาคู
สาคูกวนค่ะ
อ๋อมากวน
ค่ะกวนกับน้ำใบเตยแล้วก็ใส่น้ำตาล
อ๋อกับน้ำใบเตยคลุกมะพร้าว
แล้วก็คลุกมะพร้าวใช่ค่ะ
ทำให้มีสีเขียว
ใช่ค่ะ
อ้าวคุณแม่ซื้อผักไปแล้วคุณแม่ขอ20 บาท <laughs> หยกมณีนะคุณแม่
อืม
<laughs> ของคุณครูเป้านะ
ค่ะ
คุณแม่ดูซะ นี่สอนทำขนมด้วยนะมีขนมหลากหลาย
เกษียณเป็นครูเกษียณมา3 ปีแล้วค่ะ
ครับโอ้
อยู่แถวนี้ก็เลยมาขายเสาร์อาทิตย์
โอ้ครับ
สวยนะคะเนี่ยยัง
ดีจังเลย
สวยเหรอคะ
สวยเลย
เป็นครั้งที่สองที่ได้แต่งตัวแบบนี้
อ๋อ
ครั้งแรกแต่งงานลูกสาว
โอ้ครับ
อ๋อ
ครั้งที่สองเกษียณ
ครับโอ้
อ๋อ
ลูกศิษย์มันก็จัดแต่งตัวให้
อ่า
โอ้สุดยอดครับ
กะหรี่ปั๊บทำเองค่ะ
อันนี้
ไส้ไก่ค่ะ
พ่อ
กะหรี่ปั๊บไส้ไก่
ผัก
ข้าว
ผัก70 บาท
จ้ะ
นี่ตั้งเยอะนะ
อุ๊บนี่ผักของคุณแม่ถูกใจคุณแม่เลยผักอะไรนั้นเนี่ยหนักมือจังเลย
มีพริกผักบุ้ง
มีผักบุ้ง
ฟัก
มีฟักโอ้สบาย
ผักชีต้นผักชีโอ้โหเยอะใหญ่
หลากหลายหลากหลาย โอเคเลย คุณแม่ได้ผักแล้วนี่ไงคุณแม่ได้ผักตรงนี้ล่ะ อ๋อผักปลอดสาร โอ้ อ๋อนี่ก็ขนม ถั่ว ตาลสด
จะหมดแล้วขาครับ ตอนนี้เต็มร้านหน่อย
ตาลลอยแก้ว
ครับรากบัวเชื่อมรากบัวไทยจาวตาล
รากบัวเชื่อมบัวไทยตาวจาน
อันนี้เพชรบุรีจ้ะ
หม้อแกงเพชรบุร
ตาลสีดอันนี้ตาลลอยแก้วจ้ะ
ตาลลอยแก้วครับ
เหลือแค่นี้แล้วครับล็อกไปเลย
ครับ ขอบคุณมากครับ หลากหลายของตลาด นะฮะ ของโบราณก็มีให้เห็นอยู่ นะฮะ อันนี้บะจ่าง25 บาท ครับใช้เท้านึ่ง ใช้เท้านึ่งนะครับ ใช้เท้านึ่งนี้25 บาทบะจ่าง25 บาท นะครับ ผักผลไม้ ผลไม้เพื่อสุขภาพ
ก็ปะ
โอ้อะโวคาโด
เดินมา
มะละกอหลากหลายหลากหลาย
โอ้โห ถูก
นะครับ
ผักถูก
สวัสดีครับ
แม่คุณพ่อเดินมาแล้ว
ขนม
บ้านคุณเพนค่ะ
บ้านคุณเพน
มีหลายอย่างนะคะ
มีหลากหลาย
มีกีบลำดวน
เอาขนม
ว้าว
ขนมปังสังขยาสูตรนมสดรสชาไทย
โอ้
ค่ะไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
โอ
แล้วก็ตามด้วยข้าว
้
เนี่ย
แตนธัญพืชน้ำสโนค่ะ
โอ
นะคะ
้
ดีต่อสุขภาพค่ะ
โอ้ดี
ชุดละ35ซื้อ 3ชุดลดให้ทันที5
ครับ
บาทค่ะถ้าใครมีคนละครึ่งก็ใช้ได้ด้วยค่ะ
ครับ โอ้มีโครงการเข้าโครงการด้วยนะครับ
นะคะยินดี เข้าโครงการค่ะ
เป็นกีบลำดวน
ขนมอร่อยอร่อยทำใหม่ๆนะคะ
ครับ
ทานคู่มื้อเบรกน้ำชากาแฟอร่อยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ มีอาหารไทย ขนมไทย หลากหลาย นะครับ เวลานี้ก็ บ่ายแก่แล้วเนาะบ่ายสอง คุณแม่คุณลูก อยู่ด้านหน้า นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ กำลัง จะเสร็จสิ้นภารกิจที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งและโปรดติดตามคลิปตอนต่อไป ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณ มากครับ อันนี้เป็นกล้วยหักมุกเชื่อม ทีแรกคิดว่าเป็นกล้วยไข่ เป็นกล้วยหักมุกเชื่อมนะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ นะฮะ โอ้บริเวณนี้น่าสนใจ รูปทรงด้านหน้าเนี่ยเป็น ที่ว่าการอำเภอ สามโคก น่าจะเป็นอาคารเก่าโบราณ นะฮะสวยงามมากสมัยก่อนนะครับ อาคารรูปทรงจะคล้ายๆกับ ศาลากลางกรุงไทยนะ แต่ว่าเป็นทรงขนาดเล็กลงมานะครับด้านหน้าก็จะมียอดเสาธงแล้วก็ด้านในก็จะมีแบ่งเป็น ห้องเล็กๆไม่ใหญ่หลายประตูอยู่ นะ1 2 3 4 5ประตู นะตรงหน้าต่าง นะครับ โอ้ด้านหน้านี่ น่าจะเป็นสุนทรภู่ไหม กำลังลิขิต นะครับมีคำ ก่อน ถึงสามโคก โศกถวิล ถึงปิ่นเกล้า พระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรี ประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรี ชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว โอ้นะครับถึงสามโคกโศกถวิลถึงปิ่นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรี ประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว นะเรื่องนี้ น่าจะสัมพันธ์กับจังหวัด จังหวัดนี้เป็นไปได้ไหมเดิมคือ สามโคก นะครับแล้วก็ เปลี่ยนมา เป็น จังหวัดปทุมธานี นะฮะส่วนตัวสามโคกเองก็ เป็นอำเภอหนึ่ง นะครับในจังหวัดปทุมธานี นะตรงอาคารที่ว่าการอำเภอสามโคกเก่าเนี่ย ก็ ปัจจุบันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เมืองสามโคก นะครับ ตอนนี้ปิดเนาะ ตรงนี้เป็นด้านใต้ ของอาคารพิพิธภัณฑ์ นะครับมีนวดแผนไทย บริการอยู่ นะครับ ร่มรื่นดี ที่ว่าการอำเภอไม่ใช่เนาะ อ๋อนี่เป็น พิพิธภัณฑ์แล้วครับ อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ ได้คำตอบแล้วนะ อันนี้เขาก็ไม่ได้ใช้เป็นที่ทำการแต่ว่าเป็นที่เก็บเอกสารของตม.นะฮะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ้งกริ๊ง ช่องสันสน ออนทัวร์ และโปรดติดตาม คลิปตอนต่อไป ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ